สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำมหาเศรษฐีไทย สิบ อันดับประจำปี สองห้าหกสาม ครับ มีใครบ้างครับ ไปดูกันเลย อันดับที่หนึ่งครับ พี่น้องเจียรวนนท์เครือเจริญโภคภัณฑ์ มูลค่าทรัพย์สิน แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ อันดับที่สองครับ นายเฉลิมอยู่วิทยา ธุรกิจเครื่องดื่มกระทิงแดง มูลค่าทรัพย์สิน หกแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับ อันดับที่สามครับ นายเจริญสิริวัฒนภักดี กลุ่มไทยเบเวอเรจ มูลค่าทรัพย์สิน สามแสนสี่หมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับ อันดับที่สี่นะครับ ตระกูลจิราธิวัฒน์ กลุ่มเซ็นทรัล มูลค่าทรัพย์สิน สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทครับ อันดับที่ห้านะครับ นายสารัตน์รัตนวดี กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บมจ.กัน เอเนจี ดีเวลลอปเมนต์ มูลค่าทรัพย์สิน สองแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ อันดับที่หกนะครับ นายอัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ซี อี โอ กลุ่มบริษัท King Power ผู้ดำเนินธุรกิจร้านค้า ปลอดอากร มูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาทครับ อันดับที่เจ็ดนะครับ ประจักษ์ตั้งคารวะคุณ ประธานกรรมการ บมจ ที โอ เอ เพนท์ ประเทศไทย มูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งแสนหนึ่งพัน ล้านบาท อันดับที่แปดนะครับ ตระกูลโอสถานุเคราะห์ บมจ.โอสถสภา มูลค่าทรัพย์สิน เก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท อันดับที่เก้านะครับ นายวานิชชัยวัน ประธานกรรมการ บมจ.ไทยประกันชีวิต มูลค่าทรัพย์สิน เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท อันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่สิบ นายชูชาติ เพชรอำไพ ประธานกรรมการบริหาร และนางดาวนภาเพชรอำไพ ผู้บริหารกรรมการ ผู้จัดการ บมจ.เมืองไทยลิสซิ่ง มูลค่าทรัพย์สิน แปดหมื่นหกพันหกร้อย ล้านบาทนะครับกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ